การเลี้ยงแบบง่ายๆ
เลี้ยงแบบโอ้ยง่ายแห้งที่สุดผู้เดียวก็เลี้ยงได้หลายอย่างหอดย่ำแล้วมีแต่คอยนับเอา
ขาย แต่ว่า เวลาขายนี่เอาไปขายไสพ่อเบี้ยหลายปานนี้
บ่ยากหาอาหารมาเอาเองหรือมาเอาเทือนเฮา
ครับ
จับให้เฮาอีกติดให้เฮาหน้าที่เฮาคือมีแต่จดไว้น้ำเขา
ครับ
เพราะว่าอย่างก็โกงตาซิ่งเท่านั้น
โอ้
ปีหนึ่งก็เลยขายสองเถื่อคือกัน
ยามถึงเวลานอนนี่เขาย่างขึ้นเอง
ขึ้นเองขึ้นเองลงเองหอดเวลาลงเขาลงเองเฮา
เขาบ่ได้มาเฮ็ดหยังเลย
บ่บ่สำบายแต่ว่าผู้เดียวเฮ็ดเวียกหลายๆอย่างว่าลักหัวนี่มันถือกอยู่ แปดร้อยปลายลักประมาณตามได้ อย่าเกือบร้อยอยู่เด้
ร้อยล้าน
แมน
ป้าผมนึกว่ามันอยู่ไทยฮ้อนอยู่พี่ก็ฮ้อนคือกันซั่น
แมนครับ แดดอันเดียวกันยังหอดอยู่
อยู่ฝั่งลาวเขาซื้อขายกันจั่งใดพ่อตัวหนึงนี่ครับ
แบ่เขานี่วะ
ครับ
ขายเป็นกิโลก็ได้ขายเป็นโตก็ได้
ขายเป็นกิโลก็ได้
ขายเป็นกิโลนี่มันสิถือโลหนึ่งแบ่สพอแบ่เถิกนี่โลหนึ่งเจ็ดสิบห้าพัน
เจ็ดสิบห้าพันกีบ
แมนแบ่แม่อันหกหกสิบพัน
โอ้แม่แม่นี่หกสิบพัน
แมนเขาแยกเพศ
หกสิบพันก็สิประมาณโลละร้อย นะครับเนาะตัวหนึงนี่จักโลพอยี่สิบฮอดบ่
แมน
ประมาณตัวละสองพันท่านขายเป็นตัวนี่ขายกันจังใดครับ
ขายเป็นตัวเขาก็ห้องลาดปลายคือเก่า
โอ้ร้านกับซูซีกัน
แมน
ครับผม
สูสีกันกับกิโล
เมื่อนี้พาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมเด้อครับเด้อการเกษตรวิถีชีวิตการเกษตรทางฝั่งลาว เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงแพะนี่จะแตกต่างจากทางบ้านเฮานะครับสังเกตเบิ่งการเลี้ยงของเพิ่นนี่จะเป็นการเลี้ยงแบบไร่ทุ่งซะส่วนมาก เลี้ยงแบบบ้านๆตามวิถีชีวิตเหมือนบ้านเฮาก็สิเป็นช่วง ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะครับที่ทำแบบนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้หาเบิ่งยากแล้วเพราะว่าอยู่ไทยนี่ส่วนมากเฮ็ดเป็นระบบฟาร์มเบิดเด้อพ่อ
แมน
เวลากินยาก็ต้องเกี่ยวมาให้กิน
นี่ก็สิเริ่มเฮ็ดคือกันเพราะว่าเขายังอ่าพวกกำลังเริ่ม
ครับ
พวกกำลังเทเสาเหียนไว้ก่อนยังบ่ทันได้เฮ็ดโครงเฮือน
โอ้จะเฮ็ดเป็นระบบโรงเรือนคือกัน
ก็คิดว่าอยากเฮ็ดแบบ ทั้งนั้นแหละ
ครับ เอ้าคันเฮาเฮ็ดเลี้ยงแบบไร่ทุ่งจังซี่มันบ่ดีบ่พ่อ
ก็ดีคือกันเพราะว่าบ่เฮาอยากแยกแบบว่า แบบมันออกลูกมามันเป็นตัวผู้ประมาณสองเดือนสามเดือนขึ้นไปเฮาให้ยานมนะเฮาสิเอาขึ้นไปขุน
โอ้โดยโดยพ่อ
ความหมาย แม่พันธุ์เฮาก็ปล่อยคือเก่า
ครับผม
แม่น
การที่เฮาเลี้ยงในระบบฟาร์มมันสามารถขุนได้แบบเฉพาะเจาะจง
แม่น
โดยส่วนมากแล้วตัวใดเป็นตัวผู้เฮาจะขุนขายเนื้อ
แม่น
ตัวเมียเฮาจะเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์เพื่อขยายคอกให้ออกลูกมากขึ้น
แม่น แม่พันธุ์นี่เฮาอาจสิปล่อยเลย
ครับผมและพิกัดอันนี้บ้านยังก็พอ
บ้านทางแวงตัวนี้นี่ออกจากหนองลูกเขียนมา
ครับ
เพราะว่าในคลองแวเฮานี่อยู่บ้านทางแวง ของงัวเฮานี่อยู่บ้านหนองลูกเขียน
ครับ
แปะๆกันเลย
อืม อยู่แขวงจำปาสักคือเก่าครับ
แม่นแข็งจำปาสักคือเก่า
เมืองจำปาสักสปปลาวและเจ้าของฟาร์มพ่อแนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
เออสวัสดี
สบายดีพ่อ
เจ้าอันนั้นพอคำตัน
ครับ
บ้านหนองนกเขียนเมืองจำปาสักแข็งจำปาสัก
โอ้เลี้ยงแบะปีหนึงนี่ขายออกหลายบ่พ่อ
โอ้ยปีหนึ่งนี่สุดหนึ่งช่วงนี้สุดหนึ่งกับสิบปลายโตนี่แหละ
ชุดหนึ่งสิบปลายตัว
เขาขายต้นปีกลับมาขายอ่ะช่วงท้ายปีช่วงปีใหม่ลาวมอมอฮอดปีใหม่ลาวนี่ก็เริ่มขายอีก
ครับ
นี่นี่คือสิได้ขายเป็นสุดที่สอง
โดยพ่อใกล้สิขายชุดที่สองแล้ว
แม่นสุดที่เขาขายอ่าปีใหม่สากลหรือก่อนๆปีใหม่สากลหน่อยหนึ่ง
โอ้ครับครับครับโอ้เลี้ยงไว้กับพ่อได้ขายเทียละสิบตัวสิบตัวไปขั้นต่ำนี่คือสิบกว่าตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น แม่น
ครับ
คือนี่นี่นี่เสียเอาออกไปคุ้นนี่ก็ถืออยู่สิบปลายโตคือกันพวกตัวผู้นี่
สิบปลายตัว เลี้ยงทั้งหมดอยู่นี่ได้นับจำนวนอยู่บ่พ่อมีจักตัวเนี่ย
นี่นี่นี่แม่พันธุ์นี่ยังเฮานี่ยังอยู่สี่สิบกว่าโตนะมันอยู่แถวนั้นเนี่ยมันสิมาเนี่ยบ่มาเนี่ยมันมันเฮ็ดเออแนวเฮ็ดเป็นอ่า
ครับ
สองหม่องไปเฮ็ดไว้อยู่พุ่น หม่องหนึงเพราะว่าแบ่มันเฮาซื้อแบ่มา คนละเจ้ามันเอาไก่กันบ่ได้มันซน
อ๋อคนละคอกแล้วมันส้นกันบ่ถือกัน
<laughs> แม่น แม่นก็เลยเอาไว้คนละ หม่อง
ครับวันนี้เขาก็ปลูกหญ้าให้เขากินแน่
แม่น
เป็นสายพันธุ์หญ้าอีหยังที่ปลูกให้เขากินพอเนี่ย
หญ้าปลูกอยู่นี่มันมีอันนั้น มีหญ้าไหนแล้วก็มีหญ้า ขี้นี่เนี่ย
ครับ
แล้วก็หญ้าแพงกุลาหญ้าแพงกุลาสายนั้น
หญ้าในกินนี่แพงโกล่าเขามักกินหญ้าสายพันธุ์ใดก็มูพอครับโดยเฉพาะ
แม่น แม่นมักอ่าขี้นี่กับอ่า อันนั้นน่ะหญ้า แพงกุลา
ครับ
หญ้าขนเออหญ้าขนเนี่ย
หญ้าประเภทที่มีขน
แม่น
กินนี่สีม่วงหรือว่าแพงโกล่าที่ที่ใบอ่อนๆขนๆ
แม่นมักมัก มักเบิด บ่บ่บ่จักมักหญ้าไหนนี่
ครับ
บ่ค่อยจะกินมันเป็นจังได๋ล่ะมันมันอมน้ำหลายบ่
หญ้าในนี่แบะบ่ค่อยกิน
แม่น
ครับผม อยู่ฝั่งลาวเขาจะเอิ้นแบะเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อทำความเข้าใจไปนำกันอยู่ไทยนี่เอิ้นแพะพ่อเลี้ยงอยู่นี่เป็นสายพันธุ์หยังครับแบะอยู่นี่
แม่น <laughs> แม่น มันทั่วไปแบบ
ทั่วไป
บ้านเฮาทั่วไป
สายพันธุ์พื้นบ้าน
แม่นสายพันธุ์พื้นบ้าน
ขออนุญาตย่างเยี่ยมชมหม่องอยู่หม่องนอนเพิ่นเนี่ยพ่อ
อ่าๆ
ครับสำหรับการเลี้ยงแพะนี่เขาจะเป็นสัตว์ที่มักนอนสูงๆสิบ่ครับเนี่ย
ทางขึ้นทางขึ้นนี่สิบ่อยากละเอียดนะอ้อเลย
ครับ
เก็บไปนำก่อน
โอ้ <laughs> การการเลี้ยงแบ้นี่พ่อถ้าเฮาเลี้ยงให้เขานอนอยู่น้ำพื้นเลยจังซี่ได้บ่
<laughs> โคตร ก็ไล่อยู่ฮะแต่ว่ามันอยากเป็นอ่าอันนั้นโรคผิวหนัง
ครับ
เพิ่นอยากเป็นโรคผิวหนัง เพราะว่ามันนอนเกือกดิน
อืม ถ้าเฮาเฮ็ดเรือนเรือนห้องนอนหม้องนอนเขาสูงๆขึ้นมาจังซี่มันจะเฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรง
แม่นถ้า หรือว่าอาทิตย์หนึ่งเขาจะอนามัยนี่ก็บ่มีปัญหา
ครับ อาทิตย์หนึ่งจังมาอนามัย อนามัยนี่คือแปลว่าทำความสะอาดเด้อพี่น้อง
ทำความสะอาด
ครับผม อาทิตย์หนึ่งค่อยมาทำความสะอาดให้เขา
แม่น
ครับ โอ้คอกนี่ก็ถือว่าอู้สะอาดสะอ้านบ่มีกลิ่นบ่ส่งกลิ่นเหม็น สุดยอดเลยเฮาเฮ็ดสูงจากพื้นจักเมตรนี่พ่อ
ตัวนี้ประมาณเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบ
แม่น
เมตรครึ่ง
แม่นเมตรครึ่ง
ยามถึงเวลานอนนี่เขาย่างขึ้นเอง
ขึ้นเองขึ้นเองลงเองฮอดเวลาลงเขาลงเองเฮา
เฮาบ่ได้มาเฮ็ดหยังเลย
บ่บ่เฮาบ่ได้ว่าเออสวยๆเลยจะสิปล่อยลงบ่บัดแต่มันสิอ่ะมีน้ำหมอกหน่อยหนึ่งมันก็บ่ลงโดดมันก็นอนอยู่จนฮอดสวยฮอดแปดโมงมันจะค่อยลง
แปดโมง
แม่นเขาลึงเองแล้ว
ครับน้ำหมอกระเหยมันก็ลงไปหาหญ้า
แม่น แม่นของ
โอ้
มันมันน่ะบ่ฟ้าวลงก็ได้เพราะว่าของหญ้าเฮาปลูกให้มันกินอยู่แล้ว
ครับ
มันลงยามไรมันก็กินอิ่มยามนั้น
โอ้ อยู่ยามใดก็ไปหากินเอง
หญ้าเขาก็ปลูกกับข้างคลองเลยหล่น
ครับ
แม่
อยากสมกับสมกันเองเลย
แม่นเขาก็สมกันเองจังว่า
ฮอดยามคลอดกับคลอดเอง
คอดเอง
พ่อเฮ็ดอีหยังเนี่ยในแต่ละมื้อมาเลี้ยงเลี้ยงแบะแนวนี้
มาย่างเบิ่งซื่อๆย่างเบิ่งว่าเออแหว่เฮายังครบบ่
ย่างเบิ่งซื่อๆ
ของหญ้ายังเฮาก็มีไว้แล้วน้ำมันในเฮาก็มีไว้แล้ว
โอ
มีแต่เท่านั้น
้ โดยพ่อ
ย่านว่า มีหมาว่าเขามาเขามาคบมาหยังบ่เท่านั้นย่านว่าหมาเขาขวดเข้ามาได้นะ
ครับ
เท่านั้น
ย่างเบิ่งซื่อๆ
แม่น
อู้สำบายแฮะ
ฮอดยามแล้วมีแต่คอยนับเอา
แต่ว่า คอยมานับตัวเอา ไปเดี๋ยวย่างเบิ่งแปลงหญ้าจักหน่อยนะพ่อเนาะเดี๋ยวพี่น้องทางไทยเพิ่นสิได้เอาไปปรับใช้กัน
อ่า
การเลี้ยงแบบง่ายๆ
เลี้ยงไปโอ้ยง่ายแห้งที่สุดผู้เดียวก็เลี้ยงได้หลายอย่าง
ผู้เดียวก็เฮ็ดได้หลายอย่าง เริ่มจากขั้นแรกเลยคือเลือกสายพันธุ์พื้นบ้านที่เขากินง่ายอยู่ง่ายมีภูมิต้านทาน
แม่น แม่น
ครับผสมพันธุ์เองตามธรรมชาติออกลูกเองธรรมชาติได้ นะครับเริ่มจากสายพันธุ์ดีก่อนสายพันธุ์พื้นบ้าน ถ้าเป็นสายพันธุ์พื้นบ้านนี่ขอเสียเขาคือขายได้ราคาถูกเนาะ
แม่นขายได้ราคาถูกมันสิบ่คือพวกบ่อพวกหยังเพิ่น
โดยพ่อ
แม่นหาแต่ว่าคันว่าบ่อนี่สิมากินหญ้าแบบนี้นี่ก็สิบ่เหมาะสม เพราะว่าเขาก็สิกินหญ้าพันธุ์หญ้าหยังตัดให้กินคักแน่
ครับต้องตัดไปให้เทิงคอก
แม่นอันนี้นี่โอ้ยเขาปล่อยลงเขากินเองเขาสบาย
ปล่อยลงหากินเองเลย
แม่น
กินหญ้าเก้งกินหญ้าเกี้ยง
แม่นหาแต่
ครับ
ปีหนึ่งก็ได้ขายสองเทื่อคือกันหาแต่ว่าไรอ่ะบ่หลายทอ แบบบ่แหละเพราะว่าน้ำหนักเขาบ่หลาย
ครับ มูลค่าต่อตัวจะแพงจะหลายกว่ากัน
แม่น
แต่ว่าการดูแลรักษาก็จั่งซี้ก็จะง่าย
แม่น
เหมาะสำหรับคนมักง่ายๆนะพ่อเนาะ
ง่าย แบบเฮาคนบ่มีเวลาแต่ว่าเฮาคิดอยากเลี้ยง
โดยพ่อ หม้องนี้คือแปลงหญ้า
หญ้าอันนั้นน่ะซิกแนวผสมกับพวกหญ้าขนหญ้าหยังนำ
ครับ ผสมหญ้าขนใส่น้ำ
แล้วก็ ผสมหญ้าอันนั้นขี้นี่
ครับ
เพราะว่าอยู่ในแปลงเดียวเขาสิเฮ็ดสามอย่างเพราะว่าเฮาบ่อยากให้มันกินแบบซ้ำๆหญ้าเริ่มๆนะ ให้มันกินได้หลายอย่างหาแท้จริงมันมาแห้งที่สุดนี่คือหญ้าขน
โอ้ หญ้าขน
แม่นหญ้าขนนี่มันสิกินจนเหี่ยนพุ่นใด
ครับ
มาแข้ง
มันเขาจะมักหญ้าขนมากกว่า
แม่น
มากกว่าหมู่หญ้าขนก็คือหญ้าขนๆบ้านเฮาล่ะที่กระต่ายกินนั่นเนาะ
แม่ หญ้าขนสิเป็น เดี๋ยวสิจับๆขึ้นมา กะหญ้าขนแบบบ้านเจ้าเขาเอิ้นอยู่น้ำคลองน้ำหยังอะนะ
ครับ บ้านผมก็เอิ้นหญ้าขนคือกัน
นี่ หญ้าขนแต่ว่ามันสิเกิดอยู่น้ำคลองน้ำคลองชลประทานอีหยังซั่นนะ
ครับ ครับพ่อ
แต่ว่าบ้านข่อยนี่บ่มีแล้วต้องได้เอาเอามาแต่พุ่นแล้วแม่น
ต้องได้ปลูกเอา ครับ อืม
หญ้าขนก็เลยซื้อมาแต่พุ่นแล้วมาเฮ็ดแนว
ซื้อจากไทยมาเฮ็ดแนวเอา
แม่นบัดนี้คนแถวบ้านเฮานี่เขาก็มากินแหน่
ครับ เวลาขายนี่เอาไปขายไสพ่อเบี้ยหลายปานนี้
บ่ยากอ่าเพิ่นอ่าทางอันนั้นเขามาเอาเองโลดหาอาหารมาเอาเองมาเอาเทือนเฮา
ครับ
จับให้เฮาอีกติดให้เฮาหน้าที่เฮาคือมีแต่จดไว้นำเขา
ครับ
เพราะว่าย่านเขาโกงตาซิ่งเท่านั้น
อ๋อ จดน้ำหนักตาซิ่ง
<laughs> แม่น
แล้วมาบวกเอาเงินทีหลัง
แม่นเพิ่นก็บ่ไล่เงินให้เฮาโลดโอ้ยสบายหลายขายหั่นตีแต่ว่าแบะเฮาบ่หลาย
โอ้ <laughs> ยามขายบ่ได้คิดยากเลย
แม่นโอ้ยบ่ขึ้นยากเขาไล่จับเองมีแต่ว่า
คิดยากแต่ว่า โอ๊ย น่าสิเลี้ยงหลายกว่านี้เดะบัดยามเอาเงินเนาะ <laughs> ครับ
แม่น ของเขาบ่ได้กินหัวอาหารหยังเขาปล่อยให้กินหญ้าเขาบ่ได้ลงทุนหยังยาก
ครับ ลงต้นทุนต่ำ
แม่น
ได้เปรียบเลย
มีแต่ว่า ลงทุนแห้งทำอิฐนี่คือเฮ็ดลักหัวอ้อมมันแล้วก็ซื้อตะนางใส่มัน
ครับ
บ่ให้หมาเข้ามาไล่
ไปเบิ่งลักษณะการล้อมเนี่ยพ่อล้อมจั่งใดงบประมาณหลายในการล้อม
หลายเด้
โอ้ย
<laughs> ลงทุนหลายเติบ
โดยพ่อ
ดึงไฟเข้ามา วันนี้ก็มาเฮ็ดหัว โอ้เบิดหลายเลย <laughs>
โอ้ย หลายปานใดเอาครับ
ประมาณตามได้ อยากเกือบร้อยอยู่เด้
ร้อยล้าน
แมน
ป๊าด
เพราะว่าลักหัวนี่มันถือกอยู่ แปดร้อยปลายลัก
โดยพ่อ
แต่ลักหัว บัดนี้ถ้าวิทย์เฮาก็เฮ็ดลองผิดลองถือเขาก็เฮ็ดรอบออกซ้ำหนึงรอบออกซื้อหนึงก็ยังว่าบัดแบะเฮาก็ย้ายขึ้นมามันน่ะบ่กว้างคือออกจะว่าเลยคือออกสองเทื่อสามเทื่อเลยนี่
โดยพ่อโดยครับ
แม่น
ป๊าดร้อยล้านนี่เป็นเงินไทยจักบาทเนาะ
ร้อยล้านเงินไทยบ่ถึงแสนเอ้าแสนปลายที่
ร้อยล้าน แสนปลายเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แสนปลายแสนเปิ้น โอ้ลงทุนเป็นแสน
แสนปลาย แม่น
ลงลงทุนมาจากปีแล้วพอได้ได้คืนเบิดไป
ลงทุนหลายปีแล้วลงทุนเอ่อ โอ้ยแปดเก้าปีได้เลย
แปดเก้าปีแล้ว
แม่นมันมันได้ขายหลายสุดเดียว
อ๋อที่เฮ็ดมานี่บ่ โดยพ่อเฮ้ยว่ามันได้ทุนคืนพร้อมกำไรแล้ว
หลายอยากว่าเบิดได้แหละทุน
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนเขาก็ เลี้ยงงัวนำอีกเด้
ครับ
อยู่นี่เขาก็สิมีงัวอีก
ตะกี้
เจ้าหนึ่ง
อยู่นี่ก็สิมีงัวอีก
แม่นบัดนี้ของยังเหลืออยู่หลักๆอยู่เฮือนนั่นมันมีสองคนมีแต่พ่อกับแม่เวลาพ่อนี้ไปเกี่ยวข้าวบัดนี้ก็ให้แม่มาเบิ่งบัดนี้เรื่องว่ามันอยากเที่ยวไปเที่ยวมาขายของซุมนี้ออก บัดนี้งัวไปเลี้ยงอยู่เฮือน
ครับ
ป้าแต่แว่อยู่นี่ซะ
อืม ปะตะแว่ไว้
เดินแยก แม่นแยกคนละหม่องกัน
ครับ อยู่ในบ้านเลี้ยงงัว
แม่น
อยู่นาเลี้ยงแบ้
อยู่หน้าเลี้ยงแว่
มีบ่พ่อคนมาลักอุ้มไปเฮ็ดกับข้าวกิน
บ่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 มีบ่มีเป็ดไก่ก็บ่ค่อยเป็นหยัง
บ่มี เป็ดไก่ก็บ่เสีย
บ่บ่บ่
ครับ
รถล่างหยังรถจักรล่างหยังเขาตัดหญ้าหยังกับปลาไว้บ่เป็นหยัง
โอ้
ว่าเฮาบ่เป็นหยัง
ครับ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 
เขาบ่เห็น
ครับผม บัดนี้เวลาเราปลูกหญ้าจั่งซี้พ่อเอาน้ำจากไสมารดหญ้าให้เขา
ใส่น้ำโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
แม่น
บาดาล
แม่น
โอ
จอบาดาล้เด้น้ำ
ครับ
โซลาร์เซลล์
แสดงว่าน้ำดีน้ำถึง โอ้พุ่นน่ะแผงโซลาร์เซลล์เพิ่น
แม่น แม่น
ครับ บัดนี้อีกฝูงหนึ่งเลี้ยงอยู่ไสพู้นบ่พ่อพุ่นน่ะ
แม่นไปเลี้ยงไว้อยู่พุ่น เพิ่นก็
โอ้
ออกไปกินน้ำแถวนั่นพุ่นนอนน้ำแถวปลาใหม่ปลาหยังก็นอนน้ำ
ครับ มีแบะสองฝูง ยามเขาอยากน้ำก็สิย่างลงมากินน้ำเองแถวนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เฮ็ดดีแฮงเลยครับ
ครับพวกนี้เพิ่นสิกินน้ำอยู่ในแซงเด้เพราะว่าโปมน้ำใส่ในแซงไว้ให้
โอ้ น้ำ น้ำอยู่หั่นก็มี
<laughs> แม่นเพิ่นน่ะบ่ค่อยกินนะคันว่าเพิ่นเคยกินน้ำในแซงแล้วเพิ่นน่ะสิบ่กินในน้ำอยู่ในหนองจังซี่
โอ้
บ่กิน
ครับครับจริงๆเขาควรให้เขากินน้ำสะอาดดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
แม่น เขากินน้ำสะอาดนี่
น้ำสะอาดน้ำบาดาลดีกว่า
แม่นน้ำบาดาลตัวนี้เฮาสิใส่ปมตัวนี้เป็นปมไฟฟ้าดึงมาใส่
ครับ โอ้ กดปุ่มไฟฟ้าอยู่พูนน่ะ
แม่น
บ่ต้องย่างมาพี่เลย
บ่ ท่อเฮาสิไหลออกพี่มาออกอยู่พี่กะว่าเต็มเลยเนาะแล้วก็หมดไปทั้งนั้น
ครับ
เออ
โอ้เฮ็ดง่ายแฮง
สองสามวันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งจังว่าเปิดก็ได้แบ่มันกินน้ำน้อยแบ่มันกินน้ำบ่ได้หลาย
ครับ อืม
หาจังไดก็ต้องมีน้ำให้
ครับ ไปพ่อย่างไปเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับเนี่ย
อืม
สุดยอดเลยเด้อครับ เด้อ
นี่อนาคตก็สิเฮ็ดได้พวกกำลังถอกเสายังสิเฮ็ดขุนคือกัน
ครับ
ก็สิเลี้ยงมีแบ่สายพันธุ์ดีๆแน่คือกัน
ครับ
ก็คิดว่าอยากเอามาเฮ็ดอันนี้อยู่
อนาคตก็จะพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นไปอีก
แม่นสิพัฒนาสายพันธุ์ขึ้น
จากพื้นบ้านก็สิเอาบอเข้ามา
เพราะว่าเฮาก็อยากได้น้ำหนักดีคือเพิ่น
ครับ
อยากได้ราคาดี
โอ้ นี่เพิ่นต่อยอดการเกษตรเมืองลาวก็มีคือกันเด้อพี่น้องครับครับทำการเกษตร แต่ว่าจะมีความแตกต่างจากไทยเฮาแหน่เล็กน้อยนะครับบางที่
แม่นอยากล่าหลังแน่
ก็ใช้คำว่าล้าหลังก็ก็อาจจะถูกแต่ว่าเขาเอิ้นว่าวิถีเก่าเลี้ยงแบบวิถีเก่านะครับซุมื้อนี้อยู่ไทยการเลี้ยงการหยังก็สิมีแต่แบบว่าเลี้ยงในฟาร์มตัดหญ้าให้เมื่อยเจ้าของก็มีจังซี้นะครับ
แม่น แม่น
แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งคือราคาเขาราคาเขาได้กว่า
แม่นราคาราคาเขาดียอมรับว่าเขาเมื่อยอยู่ก็คุ้มค่ากับราคา
ครับ
อันนี้เฮาบ่เมื่อยแท้อยู่แต่ว่าราคาเฮาสิบ่หลายทอ
เลี้ยงสบายอยู่แต่ว่าราคาสิบ่หลาย
แม่น
เอาพุ่นบ่พออีกฝูงหนึ่งอยู่ทางพุ่น
แม่น
อุ้ยพอดีเลย
ต้นบักตาลถกลงมาแก่เบิด
แบ่แบ่สี่สิบตัวนี่สิบ่คลอดทุกอาทิตย์พุ่นบ่พอ
แม่น
ได้ลูกทุกอาทิตย์
แม่นมีลูกเลยออกลูกเลย
ครับ โดยปกติแล้วแบ่นี่เขาปีหนึ่งจะให้ลูกจักเทื่อพอ
สองเทื่อ
ปีละสองเทื่อ
เทื่อหนึ่งอ่าสามโตนี่มีหลายแม่เลยมีหาหกแม่ออกอ่าสามโตแต่ว่าพ่อก็บ่มักหรอกแบบแบบว่าคันมันออกหลายโต
มันตัวน้อย
แม่นมันตัวน้อย
อืม
ต้องได้แยกให้ร้านเอาไปเลี้ยงอยู่วัดผู้น้องสาอีก
โดยพ่อโอ้ ปีละสองเทื่อ
แม่น
ครับ โดยเฉลี่ยเราเอาตีต่ำๆกับเทื่อละโต
แม่นอ่ะไล่มันม่วนไล่เอ่อเทื่อละโตนี่ก็คักแล้ว
ครับได้เทื่อละโต โอ้ ปีละสองเทื่อซ้ำมันลูกลูกตัวหนึ่งนี่คันเลี้ยงใหญ่ก็ซ้ำตัวละสองพันบาทไทยเด้อพี่น้องเด้อห้วยมูลค่าต่อตัวนี่ก็สิเป็นเป็นสี่พันหมดเลยนี่คันเป็นแม่พันธุ์ตัวตัวหนึ่งนี่ใช่แล้วพ่อเข้าไปใช้เบิร์ดครับอยู่นี่
จะไปออกเมื่อสายสายนั่นแน่บ่
พื้นที่หลาย
ของ แม่นพื้นที่มันกว้างแถวนี้เฮาว่าสิคือออกไปอีกที่นี่เด้
ครับ
พวกอ้อมหลังแถวนี้ก็แม่นของเฮาเบิดนะ
อ๋อ นี่ลักษณะการอ้อมจะเป็นจั่งซี้
เออ
ล้อมลวดหนาม เสาปูนล้อมลวดหนาม
แม่น ลวดน้ำนี่เพื่อเฮากันอ่างัวอีหยังน่ะมันสิมาหมุนคันเฮาสิใส่อ่าคันเฮาสิใส่ตะข่ายนี่ซื่อๆคันสิบ่มีลวดหลามย้านงัวมันหมุน
โดยพ่อ ตะข่ายลวดหนามแล้วก็เสาปูน
แม่น
อยู่คิงนิ่งเลยลงทุนเทื่อเดียว
<laughs> แล้วเลย
แล้วเลย โอ
นี่แผนการเฮาสิคือออกเมื่อพุ่นเพราะว่าข่อยอันนั้นอ้อมลากออกไปแล้วก็สิเอาเพียงนี้
้ ครับ
คือออกไปอีก
บัดนี้สอบถามจักหน่อยแหน่พ่อที่ไปที่มาคือได้มาเริ่มต้นเลี้ยงแพะแต่แรกครับเอ้า
ทำอิฐนี่ก็คือว่าหั่นแหละ
ครับ
<laughs> คือเห็นอ่าไต้หวันเจ้าเลี้ยงแบบว่าคือว่าเขาไล่เงินได้คำอีดีอีดอนะ
ครับ
บัดนี้เฮาก็ คนมาเกษตรคือกันแบบว่าว่า เฮาสิเฮ็ดบ่ได้บ่ว่าทำอิฐนี่ก็ลองลองเลี้ยงแหน่ธรรมดาเฮาก่อนเพราะว่าเฮายังบ่ทันมีบทเรียน การซักหวานซักยาหยังเฮาก็เฮ็ดบ่เป็น ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนลองเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเบิ่งก่อนก็จังว่าลองลองเบิ่งลอง มองเก้าแม่สิบแม่หยังนะลองลองเบิ่งก่อน
โดย
เฮ็ดปั๊บปีหนึ่ง ปีที่สองมาก็เห็นผลโลดหลาย
ครับ
ลูกมัน ก็ได้ขายลูกก็ทั้งอีกก็ได้ห้วยสี่ห้าล้านย้อนว่าหลายเติบเลยช่วงนั้น
ครับ
ห้วยเฮ็ดแต่แหว่นี่มันยังได้เนาะ เลี้ยงงัวเป็นหยังเหรอ
โดยพ่อ <laughs>
<laughs> ก็เลยซื้องัวมาเลี้ยงเอ้าบ่แม่นซื้องัวมาเลี้ยงเป็นงัวมูล
งัวมูล
อ่าแต่กี้หั่นมันออกออกลูกบ่ได้ก็ขายออกลูกบ่ได้ก็ขายยังเหลืองัวแม่เดียวเด้
โดยครับ
บัดนี้ก็เลยว่าลองปามันไว้เบิ่ง ปาไว้ปีหนึ่งสองปีมันมันสองปีปลายมันก็ออกออกลูกอีกบัดนี้บัดนี้ ลูกลูกลูกมันก็มีลูกแม่มันก็มีลูกมันก็ออกปีหนึ่งสองลูกบัดนี้
ทบกัน
แม่น
จากสองบัดนี้ปีต่อไปเป็นสี่
มันก็เออเป็นสี่แล้ววันนี้
เป็นแปด เป็นสิบหกไป
มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยจะว่าอะไรเศร้าไปตัวขั้นว่าบ่ขายมันก็โอ้หลายเลยสามสิบกว่าโตพุ่นได้
โดยพ่อ
หาขายน้ำเลย
ครับ โอ้
แบบว่ามันเป็นงัวเถิกมาเขาก็ขาย
แสดงว่าคิดถึงแล้วมาเริ่มต้นเฮ็ดเกษตร
แม่น ทวีตนี่อยู่แถวนี้นี่ก็แห้งหอดปลูกอันนั้นเบิดปลูกต้นกล้วย
โดย
ปลูกต้นกล้วยมาว่าปะมาไล่ราคากล้วยกับมาเลี้ยงแบะแบะได้ราคาหลายกว่า
ครับ
เลี้ยงแบะดีกว่า
โอ้ ก็เลยปรับพื้นที่จากปลูกกล้วยมาปล่อยแบ้ใส่เลย
<laughs> แม่น แม่น
แบ้กินกล้วยซุมื้อนี้ว่ายหายเบิดแล้ว
แม่นเบิดเลย
มอดเบิดแล้วสูญพันธุ์ไปแล้ว
แม่นแต่ก่อนนี่เขารัดเพียงนี้บัดนี้เขาอ่ะบ่พอใจนะเขาคือออกเบิดนี่เขาสิเฮ็ดเขาสิไปเฮ็ดบ่อนใหม่
โดยครับ
เขาสิคือให้มันกว้างออกกว่าเก่าอีก
โอ้
เพราะว่าธุรกิจแบบมันไปดี
ธุรกิจแบ้ <laughs> ใช้คำว่าธุรกิจแบ้ซะปกติคันสิมาเลี้ยงสิบยี่ไอ้สี่สิบแม่ปานนี้คันแม่นอยู่ไทยนี่ป๊าดฟาร์มบักใหญ่เด้พ่อ
แม่น เออ บ่ทวีตก็ว่าสิบ่กล้าเลี้ยงหลายยามยานว่าบ้าบ้านบ้านเฮาสิกล้าสิกล้าซื้อแหว่กินบ่แล้วเขาเขาสิมักแหว่บ่นะ
โดยครับ
ลองผิดลองถูกอยู่ บัดมาลองไปเขาเลยนิยมกินแหว่เพราะว่าแหว่มันราคาส่ำนี่ไผก็ซื้อได้แบบว่าตัวละล้านล้านหนึ่งล้านปลายจังซี่นี่นะ
ครับ
หรือว่าโตคันน้อยลงกว่าหันก็ห้าหกเจ็ดแสนสมมุติว่าผู้บ่อันนี้คนหนึ่งสองคนก็มา ออกเงินใส่กันก็ซื้อแหว่ได้
ครับห้าหกเจ็ดแสนก็ส่ำเงินพันไทย
แม่น
พันบาทไทย
แม่นก็เลยว่า
ก็พอพอซื้อพอกินจับต้องได้
ห่วยดีได้คิดว่า เพราะว่าเขามักทุนน้อยเขาก็ขายแหว่ให้เขาผู้ทุนสิใหญ่ๆแน่คือคือแน่เขาก็ขายงัวให้เขา
ขายงัว
<laughs> แบบว่าเขาเฮ็ดมีการมีงานหยังเออข่อยสิกินงัว
ครับ
เขาก็ขายงัวให้เขาไหล
โอ้สุดยอดเลย นี่ครับพี่น้อง นี่เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งนะครับ ของฝั่งลาวนะครับ ที่บ่ค่อยได้เห็นในฝั่งประเทศไทยเฮาส่วนมากที่พ่อเพิ่นว่าบ้านเฮานี่เจริญแล้วคำว่าเจริญมันก็เฮ็ดไปอีกรูปแบบหนึ่งของพ่อนี่ยังเป็นแบบโบราณอยู่
ยังหลาหลังอยู่ยังสามสิบปีหลังขังเออเออขังสามสิบปีหลังพุ่นแหละ
ครับคันเป็นไทยเลี้ยงแบบนี้ไล่ทุ่งก็สิย้อนกลับไปประมาณยี่สิบสามสิบปีเลี้ยงงัวพื้นบ้านไล่ทุ่งจังซี่ซุมื้อนี้งัวพื้นบ้านหายากแล้วมีแต่งัวงามเลี้ยงระบบฟาร์ม
<laughs>
ข้อดีข้อเสียก็ต่างกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตที่พาพี่น้องเฮามารับชมนะครับ เกษตรทางฝั่งลาว ไปพ่อเฮาย่างขึ้นไปเมื่อบัดนี้ครับโอ้แดดร้อน
เออ แม่นครับ
ผมนึกว่ามันอยู่ไทยร้อนอยู่พี่ก็ร้อนคือกันซั่น
<laughs> แดดอันเดียวกันยังห่อนอยู่เนาะ
โอ้แดดอันเดียวกันยังไงจะร้อนคือกันเอาโลดเว้ย ป๊าดเบิ่งพี่น้องพุ่นหญ้าจนตายแห้งเคิงๆบ่มีฮอนบอนสีเขียว โอ้ใครเนี่ยจะปลูกหญ้าไว้เนาะพ่อเนาะ
แม่นคันเฮาบ่ปลูกหญ้านี่มันสิบ่มีหญ้ากินได้เพราะว่าบ้านเฮามันแห้งๆอีดี
ครับขี้แพะนี่เอาไปเฮ็ดจังไดนี่พ่อ
นี่เฮาเอาไว้ใส่นาใส่นาใส่ของปลูก
ไปใส่หน้า ครับ ใส่ของปลูกนี่ครับมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าสิออกเพิ่มอีกสองตัว
อาทิตย์หนึ่งมาเอาออกเทื่อนึง
อาทิตย์หนึงก็มามาเอาออก
เอาขี้ออกเทื่อนึง
เอาขี้ออกเที่ยวนึงไว้แต่ใส่ให้ใส่หน้า
แม่น
มีมีได้ซื้อได้ขายกันนี่บ่พ่อขี้แพะอยู่อยู่
ก็มีเขาก็เขาก็ถามได้พวกเขาสิใส่กาแฟเขาก็ถามซื้อได้แต่เฮาบ่ได้ขายเพราะว่าเฮามีเวียกใส่หลายอย่าง
โอ้ โดยพ่อ โอ้ตัวน้อยๆกำลังเป็นตาฮักก็มีพุ่นนะครับ
ออกว่านี่ก็มี
ครับ จะขยายเพิ่มให้จากสี่สิบตัวนี่ยังบ่พออยู่
แม่น
สิเอาเพิ่มไปอีก
จะไปเพิ่มอีก
โอ้แห้งหลายแห้งเห็นตัวเงิน
แม่น
ครับผมเอ้า
มันขายดี
โอเคครับพ่อ
อ่า
มาสุดท้ายนี่เอาฝากฝากความหาพี่น้องทางลาวเนี่ยครับบ่ค่อยเห็นผู้ใดเฮ็ดการเกษตรเป็นลักษณะคือพ่อนี่เป็นตาเฮ็ดบ่ครับจังซี่เอ้า
คันเราอยากเลี้ยงแบ้นี่สำคัญนี่คือเราเลี้ยงแบบมีหัวคันเราบ่มีหัวไปกินของปลูกพี่น้องมันก็มีปัญหา ขนาดของเราเองเขาปลูกแบ้เขาไปกินเขาก็ยังคืออยากให้
โดยพ่อ
<laughs> ต้องเลยเฮ็ดคอเฮ็ดหยังใส่ข้างแน่
ครับ
ต้อง อย่างน้อยก็ปลูกหญ้าเนี่ย ปลูกหญ้าจักคันเราบ่หลายก็ซ้ำให้หน้านึงเขาก็เลี้ยงแบ้ซะจักห้าโตหกโตนี่ก็คุ้มค่าอยู่เด้
โดยครับ
มันก็มีรายได้ของเราอยู่แต่ละปี
พอได้คือต่อ
แม่นคันว่าเออมันไปได้ดีแต่ว่าเอออยากขยายหน้าออกไปอีก ก็เฮ็ดไรบ่ลุบบ่ลุบเลี้ยงแบ้
ครับ บ่รู้ โอ้โหเลี้ยงแพะนี่บ่รู้
<laughs> บ่ลุบบ่ลุบ
ครับผมพี่น้องผู้ใดมีพื้นที่นะครับทางฝั่งทางฝั่งไทยฝั่งลาวก็อยากลองเฮ็ดก็เฮ็ดเบิ่งแต่ว่า ปกติแล้วฝั่งไทยนี่ก็จะบ่ค่อยนิยมรับประทานเนื้อแบะ
เนาะ
นะครับฝั่งอีสานถ้าเป็นนิยมก็เป็นภาคใต้แต่ว่าฝั่งลาวนี่เขากินกัน
โอ้ยมากหลายมากหลาย
มักหลาย
มากหลายแว่นี่
มักหลายเนื้อแบะนะครับทางฝั่งลาวนะครับอ้าวพี่น้องผู้ใดฝั่งลาวเบิ่งแล้วได้ไอเดียอยากเข้ามารับชมก็มาได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับพิกัดอยู่บ้านหยังก็พ่อเนี่ย
บ้านทั้งแบง
ครับ
ต่อกับน้องลูกเขียนนี่แหละบ้านทั้งแบงเมืองจำปาสักแขวงจำปาสัก
ครับ
ทางเมืองลอนตลาด
โดยพ่อ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นำ หาพี่น้องทางลาวอยากอยากโทรมา
เออ แม่นที่เบอร์เบอร์เบอร์โทรเขาก็ยังเขาลงเอาให้เลย
เก็บไว้เดี๋ยวพ่อ
แม่น
ผมถ่ายรูปไว้แล้วผมถ่ายรูปไว้แล้ว
ฮะโอ้ถ่ายแล้วบ่
ถ่ายรูปไว้แล้ว นี่เด้อเบอร์โทรพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวครับนี่ จดไว้เด้อพี่น้องฟังเล่าผู้ใดอยากมารับชมอยากมาดูงานนะครับอยากปรับพื้นที่ให้ที่หน้าเฮ็ดหน้ามาหลายปีแล้ว
แม่น
บ่ก้าวหน้าไปไสกันลองมาปรับเปลี่ยนเบิ่งจักหน่อยก่อนนะพ่อเนาะ
แม่นคันนามีสามสี่เฮกตาร์เฮาก็เฮ็ดเลี้ยงแบะซะจักอ่าหนึ่งเฮกตาร์
ค่อยต่อยอดไป ครับ
บัดนี้เฮาไล่ขี้ได้หยังมันมาไปใส่นาหลายๆกว่าเฮาเฮ็ดนาสามเฮกตาร์ซื่อๆแม่น
ได้ขี่ไปใส่ก็แฮงงามกว่าเก่าอีก
แฮงงาม
เขาได้หลายก็เฮ็ดหลาย
แม่นบ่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 จำเป็นสิเฮ็ดนาหลายเฮ็ดน้อยเดียวก็ไล่ขอแต่เฮ็ดให้มันงาม
ครับครับครับเอาโอเคครับพ่อครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับพ่อสำหรับแนวทางความรู้ดีๆนะครับเด้อพี่น้องฟังไทยก็ได้เห็นวิถีชีวิตนะครับพี่น้องฟังลาวก็ได้แนวทางสำหรับมื้อนี้ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้โอ้แดดฮ้อนหลายขอจบไว้เพียงส่ำนี้
อ่าขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม